บทที่ 16 ปัญญาความถูกต้อง และการไม่ต้องรับกรรม เงื่อนไขข้อที่สำคัญมากๆที่จะทำให้ชีวิตของคนคนนั้นประสบความสำเร็จ คือการที่ลูกมีความสามารถที่จะมองและอ่านคนที่ลูกเข้าไปสัมผัสด้วย ว่าใครบ้างเป็นบัวที่ยังไม่โผล่พ้นน้ำตั้งแต่เด็กๆพ่อจดจำคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่แบ่งแยกคนเปรียบได้กับบัวสี่เหล่า เหล่าที่ยังจมปลักอยู่ใต้น้ำ คือคนที่ยังไม่เกิดมีปัญญา จำเป็นต้องได้รับเคราะห์กรรม อันเนื่องจากการเห็นผิดเป็นถูก เขาจะต้องเป็นเหยื่อของความคิดที่ไม่เกิดอาการสัมมาทิฏฐิ อาการสัมมาทิฏฐิคืออาการของคนที่เห็นชอบ เห็นว่าอะไรถูกอะไรควร อาการสัมมาทิฏฐิ จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับการเห็นความจริงคือความจริง พาให้เกิดการใช้ชีวิตในทิศทางที่ถูกต้อง คิดและกระทำอะไรก็วางอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง เมื่อคนยึดหลักของความถูกต้อง คนจึงกระทำอะไรผิดไปจากที่ควรจะเป็นไม่ได้ สาเหตุเป็นเพราะความถูกต้องเกี่ยวข้องโดยตรงกับการไม่มีเรา ลูกเห็นอะไรหรือเปล่า ว่าเอะอะอะไรพ่อก็จะวกกลับไปสู่คำว่าไม่มีเรา ดูเหมือนการไม่มีเราจะเป็นที่สุดของพฤติกรรมที่คนจะแสดงออกมาอย่างถูกต้อง เพราะเมื่อไม่มีเรา การกระทำทุกการกระทำของคน จะไม่มีความโลภโกรธหลงมาบงการพฤติกรรม ทำให้การกระทำเป็นผลลัพธ์ของปัญญา เป็นผลลัพธ์ของจิต ลูกต้องจำให้ดี ว่าปัญญาจะเกิดขึ้นได้ ต่อเมื่อจิตของคนเห็นความจริง ตราบใดที่จิตยังไม่เห็นความจริง การกระทำของคนจะถูกต้องไปไม่ได้ พ่อเคยยกตัวอย่างให้ลูกเข้าใจมาก่อนแล้ว ว่าหากมีใครชวนลูกเข้าร่วมลงทุน และลูก ตัดสินใจลงทุนร่วมกับเขา เพราะลูกเห็นว่าโครงการลงทุนให้กำไรงาม ลูกพุ่งเป้าไปที่กำไร และใช้กำไรจำนวนมากที่ลูกคิดว่าจะได้รับเป็นเงื่อนไขต่อการตัดสินใจการลงทุน ต่อกรณีแบบนี้ ลูกกำลังตัดสินใจลงทุนไปด้วยความโลภ หาได้ตัดสินใจไปด้วยปัญญาไม่ จงจำเอาไว้ว่า เมื่อไรที่จิตของลูกมีความโลภโกรธ และความหลงครอบงำอยู่ เมื่อนั้นภาวะ ไม่มีเราจะเกิดขึ้นไม่ได้ เมื่อภาวะไม่มีเราไม่เกิด จิตจะออกมากระโดดโลดเต้น เข้าบงการสมองให้คลอดปัญญาออกมาไม่ได้ การตัดสินใจทำอะไรลงไป จะไม่มีวันประสบความสำเร็จ ลูกจะอยู่ในอาการกระทำสิ่งหนึ่ง แล้วเกิดปัญหาอีกอย่างหนึ่ง เข้าทำนองว่า ขว้างงูไม่พ้นคอ อาการเดี๋ยวผุดเดี๋ยวโผล่ของปัญญา จะเกิดขึ้นกับชีวิตของลูกตลอดเวลา จนลูกต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมปัญหาจึงไม่จบไม่สิ้นเสียที จบปัญหาหนึ่ง ก่อเกิดปัญหาใหม่ ที่มีสาเหตุมาจากการแก้ปัญหาก่อนหน้า ทำไมทำดีแล้วจึงไม่ได้ดี บุญชัยลูกน้องพ่อที่หันเหชีวิตไปเป็นเจ้าของกิจการโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าเล็กๆ เขามาบ่นกับพ่อทำนองว่า ทำดีกับพนักงานแล้ว พนักงานกลับไม่รัก และไม่ซื่อสัตย์กับเขา เขาเล่าให้พ่อฟังว่า เขาตกลงใจให้หุ้นพนักงานคนหนึ่ง ซึ่งเขามองว่าเป็นพนักงานที่น่าจะกลายมาเป็นกำลังหลักของโรงงานได้ ครั้นเมื่อให้หุ้นไปแล้ว แทนที่พนักงานคนนั้นจะทุ่มเทการทำงานให้ดีขึ้น พนักงานคนนั้นกลับจะขอลาออกในอีกไม่กี่เดือนต่อมา พร้อมกับเรียกร้องให้ตัวเขาต้องซื้อหุ้นคืนกลับด้วยเงินอีกประมาณ 300,000 แถมล่าสุด เขาสืบทราบมาว่า พนักงานคนนี้ไปสมัครงานกับโรงงานคู่แข่ง และทำการแย่งลูกค้าของโรงงานเราไป จริงๆแล้วพ่อเคยได้เตือนบุญชัยไปหลายครั้งแล้วว่า เราไม่สามารถทำให้คนเป็นไปอย่างที่เราต้องการได้ทั้งหมด ด้วยการเอาผลประโยชน์เข้าล่อ ถ้าพนักงานคนนั้นทำงานได้ดี หน้าที่ของบุญชัยที่พึงจะกระทำคือ การปรับขึ้นเงินเดือนให้พนักงานคนนี้ในอัตราที่เหมาะสม ที่เขาควรจะได้รับ ไม่ใช่พยายามจะกดเงินเดือน เพื่อการเอาหุ้นแบ่งให้พนักงาน แล้วให้พนักงานหวังเงินปันผลจากผลประกอบการปีละหน ปีละหน ในขณะที่บุญชัยเองก็พยายามจะสร้างค่าใช้จ่ายในโรงงานให้สูงขึ้น เพื่อจะได้เสียภาษีจากกำไรต่ำๆแล้วแบบนี้จะเรียกได้ว่าบุญชัยปฏิบัติอย่างถูกต้องกับพนักงานคนนี้ได้อย่างไร บุญชัยกำลังเอาเปรียบพนักงานคนนี้อยู่ ลูกเห็นหรือยัง ความขี้เหนียวของบุญชัยที่ไม่ยอมขึ้นเงินเดือนให้พนักงานในอัตราที่เหมาะสม เลยเบี่ยงประเด็นเป็นเรื่องของการให้หุ้นแทน แล้วล่อลวงให้พนักงานต้องอดทนทำงานในโรงงานต่อไป ถือเป็นการที่บุญชัยตัดสินใจดำเนินการไปบนภาวะของการมีบุญชัยอยู่ บุญชัยกำลังมีเรา หากว่าบุญชัยไม่อยู่ในอาการมีเรา บุญชัย จะไม่เกิดความรู้สึกเสียดายเงินทอง บุญชัย จะรู้ซึ้งถึงความถูกต้องว่า พนักงานที่ทำดีกับโรงงาน ก็เป็นเพื่อนร่วมโลก บุญชัยมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลหัวจิตหัวใจอย่างถูกต้องเหมาะควร เพื่อให้ลูกน้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีณภาวะของการไม่มีตัวบุญชัยหรือบุญชัยเกิดอาการไม่มีเรา จิตของบุญชัยจะคลอดความเข้าใจ แล้วรู้ว่าความถูกต้อง ต่อกรณีไม่ให้พนักงานคนนี้ลาออกจากโรงงาน คือการปรับขึ้นเงินเดือนให้เขา อย่างเหมาะสมฐานะ จิตของบุญชัยจะไม่บิดเบือน สร้างเรื่องยุ่งวุ่นวายเบนเข็มออกไปสู่การคิดคำนวณหาว่า ทางเลือกใดจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่ทำให้บุญชัยได้รับผลประโยชน์สูงสุด เข้าทำนองว่า พฤติกรรมที่แสดงออกที่ดูเหมือนว่า บุญชัยจะเป็นคนดีเป็นคนเสียสละ แต่เบื้องลึกกลับเป็นพฤติกรรมของคนที่เห็นแก่ตัวการให้หุ้นที่เป็นเรื่องที่คิดยากและสลับซับซ้อนกว่าจึงเกิดขึ้น พ่อเล่าเรื่องของบุญชัยให้ลูกรับรู้แล้ว ก็เพื่อจะบอกลูกว่า เรื่องที่ลูกเห็นด้วยตาและได้ยินกับหู อาจไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ จงระวังคำพูดคำจาของคน ที่มักจะพูดขาวให้เป็นดำ พูดดำให้เป็นขาว เมื่อลูกเจอสถานการณ์เช่นนี้ กับคนจำนวนมากที่ผ่านเข้ามาในชีวิตลูก ลูกจะเข้าใจคนทุกคน และรู้ว่ามีใครบ้าง ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตลูก ที่จัดเป็นบัวที่ยังไม่โผล่พ้นน้ำ สรุปความว่า บุญชัยเป็นบัวใต้น้ำ ด้วยเพราะบุญชัยกระทำการใดๆไป ตามอำนาจของความโลภโกรธหลง ซึ่งอธิบายได้มุมหนึ่งตรงที่บุญชัยไม่เห็นความจริงของชีวิต เรื่องการไม่มีเรา จิตของบุญชัยยังไม่เกิดอาการเห็นแจ้ง ด้วยเหตุนี้ บุญชัยจึงยังต้องรับเคราะห์กรรม ซึ่งเป็นผลมาจากการกระทำที่ไม่ถูกต้องของตนเอง ลูกต้องใส่ใจต่อการกระทำที่ไม่ถูกต้องให้ดีๆนะ เพราะมันมีอิทธิพลมากเหลือเกิน มันสามารถส่งผลให้ชีวิตของลูกพังทลายได้ ไร้ซึ่งความสำเร็จใดๆขอลูกจงหมั่นตรวจสอบการกระทำของลูกให้ถูกว่า มันถูกต้องหรือไม่ โดยใช้เกณฑ์ที่การกระทำนั้นๆต้องไม่ปรากฏความโลภความโกรธและความหลง บงการอยู่เบื้องหลัง